สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกนะคะ วันนี้เราพามาดูข้าวกข57จ้า ข้าวกข57เนี่ยนะคะ เป็นข้าวแข็งที่อายุประมาณอยู่ที่110วันถึง115วันนะคะ ทรงกอตั้งข้าวเป็นข้าวมีคอรวง นะคะ คอรวงยาวเหมือนกัน วันนี้เราพามาชื่นชมแปลงค่ะ แปลงสวยมาก แล้วคือต้องบอกค่ะว่าข้าวที่เราส่วนใหญ่ที่เอามาใช้เนี่ย ไม่พันหลักก็พันขยายที่เอามาลงแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับหน้าจอให้ดูค่ะ ว่าข้าวกข57สวยขนาดนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูเลยค่ะ ว่าข้าวกข57นะคะ เป็นทรงกอตั้ง เราจะให้ดูทรงกอ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทรงกอนะคะ ทรงกอตั้ง ลักษณะการออกรวงของเขาเขาจะออกโชว์รวงนะคะ แล้วก็คอรวงจะยาว เดี๋ยวเราจะพามาดูโชว์รวง นี่ค่ะ อันนี้คอรวงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอรวงค่ะ คอรวงจะยาว ลักษณะรวงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะกข57ข้าวก็นะคะ เป็นข้าวแข็งที่โรงสีเนี่ยมีความต้องการพอสมควร เพราะสีข้าวร้อยได้สวยมาก และสามารถไปทำหลาย ๆ อย่างได้นะตอนนี้นะคะเราก็มีแปลงที่จะเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ 4 นะคะ เราก็ดูรอบๆ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆ ต้องบอกค่ะว่าข้าวตัวนี้เป็นข้าวที่ทนหนาว แต่ว่าการที่เราจะไม่ให้เขาต้นสูงมากเนี่ย ตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะไม่ใส่ปุ๋ยยูเรียที่เยอะมาก ถ้ายังไงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราพากลับมาดู กลับมาชมในรอบหน้า แต่รอบนี้เราพามาดูกข57นะคะ บ๊ายบายค่ะ